กลับมาติดตามข่าวกันต่อนะคะ ช่วงนี้ไปที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ พระสงฆ์และชาวจังหวัดนครราชสีมากว่า สองพัน คน ร่วมพิธีสวดพระอภิธรรมกรณีพิเศษ พร้อมกับประชาชนจากหลายจังหวัดค่ะ จนแน่นศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษกมหาวิทยาลัยขอนแก่น ติดตามบรรยากาศกับคุณเนชนกชัยยาคำรายงานสดจากจังหวัดขอนแก่นค่ะ เชิญค่ะคุณเนชนกคะ
ก็ไม่ตัดเล่นเส้นขาดอะไรยังเป็นห่วงลูกหลานคือกัน
ค่ะบรรดาลูกศิษย์และประชาชนชาวจังหวัดนครราชสีมาจำนวนมากนะคะเดินทางมาร่วมกราบร่างหลวงพ่อคูณ
แต่ว่า กู
และร่วมสวดพระอภิธรรมเป็นกรณีพิเศษในช่วงบ่ายที่ผ่านมาด้วยความศรัทธาและอาลัยขณะที่ขณะนี้นะคะกำลังจะเริ่มพิธีสวดพระอภิธรรมในเวลาสิบเก้านาฬิกาโดยมีประชาชนมาร่วมพิธีจำนวนมากค่ะ
บริจาคไปเนี่ยก็มันก็ควรจะโมทนาสาธุการกับกูทำร่วมกับกูไปเจอลูกหลานเลย ของอะไรทุกอย่าง เกิดมาแล้วก็ดับไปเป็นธรรมดามันไม่เที่ยงแท้แน่นอนหรอก
เมื่อเวลาสิบสี่นาฬิกาที่ผ่านมานะคะพระราชวิมลโมลีเจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมาฝ่ายมหานิกายประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมด้วยรองเจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมาทั้งฝ่ายมหานิกายและฝ่ายธรรมยุตและพระสงฆ์จากวัดต่างๆในจังหวัดนครราชสีมาจำนวนกว่าสามร้อยรูป
หมู่พวกเพื่อนฝูง ญาติมิตรสหาย เมื่อเวลาดับจิต หรือว่าหมดลมหายใจเข้าออกแล้ว เขาก็ไปส่งได้แค่เมตรเท่านั้นแหละเนอะต่อไปเขาก็ไปส่งไม่ได้ก็คือไปสู่ทุคติ
ร่วมสวดพระอภิธรรมและสวดพระธรรมเจ็ดคัมภีร์ต่อหน้าสรีระสังขารพระเทพวิทยาคมหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ
หรือทุคติตัวของตัวเองจะเป็นคนที่
ซึ่งเป็นการสวดพระอภิธรรมรอบพิเศษเนื่องจากมีหัวหน้าส่วนราชการรวมทั้งประชาชนชาวจังหวัดนครราชสีมา
จะ บุญทานการกุศลที่เราได้สร้างได้ทำนี่เลยประคับประคองต่อไป
ร่วมเดินทางมากราบร่างหลวงพ่อคูณจำนวนกว่าสองพันคน
หมู่พวกเพื่อนฝูง
ทำให้บรรยากาศช่วงบ่ายที่ผ่านมามีประชาชนมาร่วมฟังการสวดพระอภิธรรมจนแน่นห้องประชุม
ก็ไปส่งได้ที่แค่เมตร ต่อไปนั้นก็ส่งไม่ได้อีกแล้วจะไปสู่สุคติหรือทุคติเราไปเอง
โดยชาวจังหวัดนครราชสีมานะคะที่เดินทางมาร่วมกราบร่างหลวงพ่อคูณในวันนี้บอกว่า
ที่จะสร้างทำเอาไว้นี่แหละตัวบุญตัวสำคัญที่นำไปสู่สุคติ
รู้สึกเลื่อมใสในคำสอนของหลวงพ่อคูณขณะที่ท่านยัง ไม่ละสังขารนะคะได้เข้าไปทำบุญที่วัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาอยู่บ่อยครั้ง
เพราะฉะนั้นพี่น้องลูกหลานให้พยายามช่วยกันสร้างคุณงามความดี อย่าเป็นคนเนรคุณ
เมื่อทราบข่าวว่าท่านละสังขารรู้สึกเสียใจมากวันนี้จึงเดินทางมาร่วมพิธีด้วยความตั้งใจ
ต่อประเทศชาติบ้านเมืองคนเราเกิดมาก็มาสร้างของสองอย่าง
ครับ ก็รู้สึกเสียใจอย่างอย่างสูงนะครับ เพราะว่าท่านเป็นเป็น ร่มโพลงใจร่มโพล้มไทรของชาวอำเภอด่านขุนทดนะครับ
ด้วยแรงศรัทธาแรง รักเคารพ ในตัวหลวงพ่อนะครับ ก็ ผมนี่เป็นลูกศิษย์ท่านมานานนะสามสิบกว่าปีแล้วนะครับ
เสียใจจ้ะอยากได้เสียดาย
ผมไปกราบท่านเสมอครับ เพราะว่าก็ก็รู้สึกคุ้นเคยกับท่านนะครับครับท่านจะจำได้เสมอว่าเออพ่อแม่เป็นยังไงเราเอ้ยอะไรเงี้ยนะครับมีความสุขความสบายดีไหมอะไรนะท่านก็ทำประจำครับ
แต่สอนสั่งสอนดีแต่ก็เป็นพระดีจ้ะเป็น สมบัติของจังหวัดนครราชสีมาเลยจ้ะ
ท่านก็รู้อยู่แล้วเด้อญาติโยมพี่น้องที่มาจากไกลจากไกลก็อย่าไป
ขณะที่ในวันนี้นะคะมีประชาชนทั่วทุกสารทิศที่มีความศรัทธาในตัวหลวงพ่อคูณนะคะได้เดินทางมากราบไหว้
ร้องอย่าไป
รวมทั้งนายยืนยงโอภากุลหรือแอดคาราบาวนะคะเจ้าของบทเพลงหลวงพ่อคูณที่เดินทางมากราบร่างหลวงพ่อคูณที่ศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษก
ร้องได้ก็ไม่ได้คืนร้องทำไม ให้ตรงว่าอนิจจังทุกขังอนัตตากันตามตามกันไปเถอะอย่าได้ไป
มหาวิทยาลัยขอนแก่นด้วย โดยบอกว่ารู้สึกศรัทธาในคุณงามความดีของท่าน
นั่งร้องนั่งพิรีพิไรอยู่อะไรแล้ว
ที่เป็นพระเกจิอาจารย์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบและทำความดีเพื่อสาธารณชนอย่างยิ่งใหญ่
อย่าไป สงสัยเลยว่าจะไม่ตายคนร้องตามก็ตาย
และจากการประเมินในวันนี้นะคะพบว่ามีสาธุชนเข้ามากราบร่างหลวงพ่อคูณจำนวนมากกว่าทุกวันที่ผ่านมาซึ่งที่นั่งภายในศูนย์ประชุมแห่งนี้มีเพียงห้าพันที่นั่งส่วนที่เหลือก็จะมี
ไม่อยู่ไม่ได้แบบ ไหนดอกไม่อยู่ไม่ได้เพราะร้องปีพันปีร้องเด้อไม่ตายยังกูนี่แล้ว อย่าร้อง
จอโปรเจคเตอร์ฉายภาพพิธีสวดพระอภิธรรมให้ประชาชนที่ไม่สามารถเข้ามาภายในบริเวณงานได้ชมกันค่ะ
อย่ากลับ อย่าพิรีพิไรแต่บนคุณงามความดีเออ ของกูเลยพวกมึงก็พยายาม
ค่ะและอีกสักครู่นะคะจะมีพิธีสวดพระอภิธรรมในช่วงเวลาสิบเก้านาฬิกาโดยพระสงฆ์จากวัดศรีนวลพระอารามหลวงนะคะจังหวัดขอนแก่นโดยจะใช้เวลาประมาณ
ลองทำมาสังเวชว่าอนิจจังทุกขังอนัตตาไม่ใช่ละเลย พอแล้วไว้ได้
สี่สิบห้า
เนาะ
นาทีนะคะแล้วก็ เปิดให้กราบร่างหลวงพ่อคูณอีกครั้งจนถึงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาค่ะช่วงนี้เป็นบรรยากาศสดๆที่เกิดขึ้นในที่ศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษกมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ
เออไหนไหนเอาไปที่มันดี
ช่วงนี้กลับไปทางสถานีค่ะ
เอาไปที่
ค่ะขอบคุณนะคะ คุณเนชนกคะ